กราฟนิ่งมันน่าเบื่อใช่ไหมครับ วันนี้พบกับ 5 สินทรัพย์ที่มีการเหวี่ยงได้รุนแรงที่สุดในปี 2025 กันครับ ซึ่งอย่างแรกที่เราคุ้นชินกันครับ ทองคำนั่นเอง ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ทองคำพุ่งตัวค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ซึ่งถึงประมาณ 50-55%เลย และอีกทั้งยังทำ all time high ได้ที่ 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ 2 เลยคือหุ้นมหาชน NVIDIA นั่นเองครับ ซึ่งเป็นหุ้นที่ช่วงต้นปีแรกเนี่ยมีการทำราคาหลุด low ไปต่ำกว่า 100 ดอลลาร์ และพุ่งกลับมาทำ all time high ได้อีกรอบหนึ่งถือว่าเป็นการเหวี่ยงที่ค่อนข้างรุนแรงและมี high volatility นั่นเอง และอย่างที่ 3 ครับขวัญใจมหาชน BTC หรือว่า Bitcoin นั่นเอง ซึ่งเป็นเหรียญที่พุ่งแรงมากเลยครับตั้งแต่ต้นปีขึ้นเป็นต้นมา แต่ว่าหลังจากช่วงกลางปีถึงช่วงปลายปีไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Bitcoin นั้นซึมลงมาเรื่อยๆ และตอนนี้ก็ได้ underperform ในตัวของตลาดหุ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสินทรัพย์ต่อไปครับก็คือเป็นตัวของตลาดหุ้นจีนนั่นเองที่ก่อนหน้านี้ถูกบอกว่าเป็นตลาดที่ไม่ค่อยน่าลงทุนเท่าไหร่ แต่ในตอนนี้กลับมาสร้างผลตอบแทนได้บวกถึงประมาณ 20%ในหน่วยของสกุลเงินดอลลาร์และเป็นตลาดที่น่าลงทุนมากยิ่งขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่างสุดท้ายครับใกล้ตัวเรามากๆ ค่าเงินบาทนั่นเองที่แข็งค่าเอามากๆ แข็งแบบหลุดโลกเลยนะซึ่งก็หลุดจากที่คาดการณ์มาแล้วจากที่ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ออกมาว่าจะอ่อนลงถึงแค่ 33ถึง34 แต่ตอนนี้ 31.5 บาทต่อ 1 ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็คิดว่าเงินบาทจะแข็งค่า และจะตกลงต่ำกว่า 30 บาทหรือเปล่า ลองคอมเมนต์ออกความคิดเห็นกันได้ครับ